สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาต่อกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมะนาวที่เราทดลองเก็บไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นมะนาวที่เก็บไว้ 30 วันแรกนะครับผม ตัวนี้เราเทมะนาวออกมานะครับ ก็ยังไม่เน่าไม่เสียนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ 60 วันนะครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาเก็บรักษามะนาวนะครับ อันนี้ก็เป็นมะนาวที่ผมเก็บรักษาไว้1เดือนนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็ จะมาเก็บต่อนะครับ ผมเป็น2เดือนนะครับ หรือ60วันนะครับ ตัวนี้ก็เก็บไว้ตั้งแต่19 มีนานะครับ ตอนนี้ก็วันที่ 21 มีนานะครับ ก็ประมาณ 32 วันแล้วนะครับ ผมที่เก็บไว้นะครับ มะนาวของเราก็ไม่เน่าไม่เสียนะครับ เดี๋ยวจะทำการเก็บรักษาต่อไปนะครับ เป็น 2 เดือนนะครับ นี่นะครับ ก็จะเก็บไว้ในแก้วเหมือนเดิมนะครับ ก่อน1ลูก นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันอีกทีวันที่ 19 พฤษภาคม 60 วันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมารอรับชมนะครับว่า 60 วันแล้วจะยังเป็นอย่างไรนะครับ มะนาวของเรานะครับ ของเราที่เก็บไว้ในทรายก็ครบ 60 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ 60 วันแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูครับ ไม่ต้องสืบแล้วนะครับผมมะนาวที่เก็บไว้ในทรายนะครับ ไม่น่าจะได้ 60 วันครับ มีขึ้นราด้านบนเลยนะครับ เป็นอย่างไร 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 โอ้โห นี่ครับ สภาพ เน่าครับผม เน่านะครับ สรุปเลยนะครับมะนาวน่าจะอยู่ได้ประมาณ 30 วันถึง 40 วันนะครับผมถ้า จะเก็บไว้นาน 60 วันไม่ได้นะครับเก็บไว้ในทรายนะครับนี่เน่าเน่าเลยครับ นี่ครับ เน่าเลยนะครับไม่ไหวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็เป็นการทดลองนะครับการเก็บมะนาวไว้ในทรายนะครับว่าจะเก็บไว้ได้นานเท่าไหร่นะครับผม สรุปเลยนะครับก็อยู่ได้30 วันไม่เกิน40 วันนะครับถ้าเกิน40 วันขึ้นไปนะครับก็จะเริ่มเน่าเสียแบบนี้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ